นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะตังยาเจยัสสะปิยัง พิชิงเสเทโสจะโหติอติยาจนายาติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จะวิสัชนาในสัญญาจิกากุติกาลกถา พรรณนาเรื่องการปลูกสร้างกุฏิของภิกษุสมัยก่อน ด้วยเครื่องอุปกรณ์อันแสวงหามาด้วยตน พอเป็นเครื่องบำรุงศรัทธาแห่งพุทธศาสนิกชนผู้มุ่ง ต่อบุญกุศลยราศีส่วนธรรมสวนัย ดำเนินความตามในนิทานวจนะพระบาลีว่าปางเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตกรุง ราชคฤห์ ครั้นนั้นภิกษุชาวเมืองอารวีสร้างกุฏิ จึงมีเครื่องอุปกรณ์อันตนขอเขามาอันหาเจ้าของมิได้ ใหญ่โตไม่มีประมาณกุฏิเหล่านั้นจึงไม่สำเร็จก่อน ต้องวิงวอนขอเขาอยู่ล่ำไปว่าท่านทั้งหลายจงให้คนและแรงงาน จงให้โคเกวียน มีดขวานผึ่งจอบและสว่านเป็นต้น ประชาชนที่ถูกเบียดเบียนด้วยการวิงวอนและการขอ พอเห็นหมู่ภิกษุเข้าเท่านั้นก็พากันสะดุ้งหวาดเสียวเดินหลบเลี่ยงไปเสียทางอื่นบ้าง เมินหน้าเสียบ้างปิดประตูบ้างแม้พบแม่โคข้าวก็หลบหนีโดยสำคัญว่าหมู่ภิกษุชนี อัตโขอายสมามหากัสสโป ท่านนั้นพระมหากัสสปะ จำพรรษาอยู่ในกรุงราชคฤห์ได้เดินทางมุ่งไปรัฐ อาฬวี พักอยู่ที่อัคคาระ วเจดีในจังหวัดนั้น ครั้นถึงเวลาเช้าพระคุณเจ้าครองอันตราวาสกถือเอาบาตรจีวร เข้าไปบิณฑบาตในนครอาฬวี ประชาชนที่ถูกรบกวนจากบรรดาภิกษุ พอเห็นพระมหากัสสปะ ก็ปรารภแสดงอาการต่างๆอย่างที่เคยมา ครั้นเวลาหลังอาหารท่านกลับจากบิณฑบาตแล้วมิช้า จึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาไต่ถามว่าดูก่อนอาวุโส เมื่อก่อนนครอารวีนี้มีอาหารดื่นดาด หาบิณฑบาตก็ได้เป็นกายกอง ภิกษุสงฆ์ผู้ครองชีพด้วยการถือบาตร แสวงหาก็ทำได้สะดวกดี ครั้นมาบัดนี้นครอารวีอัตคัดอาหาร หาบิณฑบาตได้ยากภิกษุสงฆ์ลำบากด้วยการอยู่ครองชีพ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เป็นเช่นนี้เล่าภิกษุเหล่านั้นจึงกราบเรียนเรื่องที่เป็นมาแล้วให้ทราบทุกประการ อัตโขภควาครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์นามพระพุทธาภิรมย์ แล้วเสด็จจาริกโดยหนทางอันจะไปยังนครอารวี ครั้นถึงประทับ อยู่ณอัคคารวะเจดีสถาน ท่านพระมหากัสสปะจึงเข้าไปเฝ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลเรื่องราวนั้นให้ทรงทราบทุกประการ สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ แล้วจึงสอบถามได้ความจริงตามภิกษุชาวอารวีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทรงตำหนิโทษโดยอเนกปริยายดังที่แสดงมาในหนหลัง เพื่อจะยังบรรดาภิกษุให้ปฏิบัติตามพุทโธวาทที่ทรงแนะนำ จึงทรงทำ มีคาถาที่สมควรเหมาะแก่เรื่องที่แล้วมา มีพุทธฎีกาตัดเล่าเรื่องเก่าก่อน เพื่อเป็นอนุสรณ์ประกอบในการบัญญัติสิกขาบทมีกำหนด3เรื่องดังนี้ ภูตะปุพพังภิกขเวดูกรภิกษุสงฆ์ผู้ทรงสังวรอินทรีย์ เรื่องเคยมีมาแล้วฤาษีสองพี่น้องอาศัยแม่น้ำคงคา ทำนักอยู่ ท่านนั้นมณีกันทนาคราช ขึ้นมาจากแม่น้ำคงคาเข้าไปหาฤาษีผู้น้อง และแวดวงด้วยขนด7รอบ แผ่พังพานใหญ่อยู่บนศีรษะ เพราะความกลัวนาคราชผู้เรืองฤทธิ์ ฤาษีผู้น้องก็สูบผอมเศร้าหมอง มีผิวพรรณคล้ำมีผิวเหลืองขึ้น มีร่างกายสะพานด้วยเอ็น ฤาษีผู้พี่เห็นฤาษีผู้น้องมีผิวพรรณวิปริตผิดธรรมดาจึงมีวาจาไต่ถามถึง เหตุปัจจัยที่มีมา เมื่อได้ทราบว่าเพราะกลัวพญานาค ไม่อยากให้พญานาคมาหา จึงแนะกนิษฐาให้ขอแก้วมณีซึ่งประดับอยู่ที่คอพญานาค ในเวลาที่พญานาคมาหา คันมณีกันทนาคราช ขึ้นจากแม่น้ำคงคาเข้าไปหาฤาษีผู้น้อง แล้วหยุดอยู่ที่ในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ฤาษีผู้น้องจึงได้ร้องขอแก้วมณีว่า ขอท่านจงให้แก้วมณีแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการแก้วมณีทีนั้น พญานาคราชก็มาลำพึงในใจว่า ภิกษุขอแก้วมณีภิกษุต้องประสงค์แก้วมณี คำนึงชนี้แล้วก็รีบกลับไปยังที่อยู่ของตน แม้หนที่สองเมื่อพญานาคขึ้นมาจากนาที พอฤาษีผู้น้องแลเห็นแต่ไกล ก็ได้พูดขอแก้วมณีอีกพญานาคก็รีบกลับไปอีกครั้ง พอถึงคราวครั้งที่สามพญานาคกำลังจะขึ้นจากคงคานาที ฤาษีผู้น้องพอแลเห็นก็พูดขอแก้วมณีทันที พญานาคก็ตอบฤาษีนั้นด้วยคาถาประพันธ์ภาษิตว่า มะมันนะปานังวิปุลังอุลาลังเป็นต้น มีใจความว่าข้าวน้ำที่ดียิ่งมากมายบังเกิดแก่ข้าพเจ้าเพราะเหตุแห่งแก้วมณีดวงนี้ ท่านเป็นคนขอจัดข้าพเจ้าให้มณีรัตแก่ท่านไม่ได้ และจักไม่มาสู่อาสมของท่านอีกแล้ว เพราะท่านขอแก้วกับข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าสะดุ้งกลัว ดังคนหนุ่มถือดาบ ซึ่งลับคมกริบ บนหินลับข้าพเจ้าจักไม่ให้แก้วแก่ท่าน เพราะท่านเป็นคนขอจัดข้าพเจ้าจักไม่มาสู่อาสมของท่านละดังนี้ ครั้นเมื่อมณีกันทนาคราชหายหน้าหายตาไปหลายเวลา ต่อมามิช้ามินานฤาษีผู้น้องก็สูบผอมเศร้าหมอง มีผิวพรรณคล้ำซ้ำยิ่งมีตัวสะพังด้วยเอ็น เพราะไม่ได้เห็นนาคราชผู้น่าดู ฤาษีผู้พี่ได้ทัศนาการเห็นฤาษีผู้น้องสู้ผอมเศร้าหมอง ผิวพรรณคล้ำเป็นชนวน นำให้เกิดสงสัย จึงมีวาจาไต่ถามถึงเหตุปัจจัยที่เป็นไป ท่านทราบว่าเพราะไม่ได้เห็นนาคราชผู้มีฤทธิ์จึงสู้ผอมวิปริตผิดปกติ ก็กล่าวคาถาประพันธ์ภาษิตดังที่ลิขิตไว้ณเบื้องต้น มีใจความว่าบุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นที่รัก ของเขาไม่ควรขอสิ่งนั้น อันหนึ่งคนย่อมเป็นที่เกียจชังก็เพราะขอจัด นาคที่ถูกพราหมณ์ขอแก้วมณีจึงไม่มาให้พราหมณ์ นั้นเห็นอีกเลยดังนี้ ภิกขเวดูก่อนภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลสังวร การวิงวอนการขอยังไม่เป็นที่พอใจของสัตว์เดรัจฉาน จะป่วยการไปใหญ่ถึงหมู่มนุษย์เล่าอันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเคย มีเป็นตัวอย่างมาแล้วคือมีภิกษุรูปหนึ่ง อยู่ในไพศาลข้างภูเขาหิมพานต์ณสถานที่ไม่ห่างไกลไพศาลนั้นมีหนองน้ำขนาดมหึมา หมู่สกุณาฝูงใหญ่ณเวลากลางวัน ได้เที่ยวหาอาหารที่หนองน้ำ ครั้นเวลาค่ำก็พากันเข้าอาศัยในไพศาล สำนักอยู่สำราญ ภิกษุผู้นั้นรำคาญเสียงนกฝูงนั้นจึงพลันเข้าไปหาเรากราบไหว้เราแล้วนั่งณที่ ควรส่วนข้างหนึ่งเราจึงถามว่าภิกษุเธอพอยังทน ยังพอครองชีพอยู่ดอกหรือ เธอเดินทางมาเหนื่อยนักหรือ ก็นี่เธอมาจากไหนเล่าภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่ายังพอทนยังพอครองชีพอยู่พระพุทธเจ้าข้า การเดินทางมาก็ลำบากเล็กน้อย ก็แต่ว่ามีไพศาลใหญ่อยู่ข้างภูเขาหิมพานต์ณสถานไม่ห่างไพศาลมีหนองน้ำใหญ่ ในเวลากลางวันมีฝูงนกมาเที่ยวหาอาหารที่หนองน้ำนั้นในเวลากลางคืน เข้าไพศาลข้าพุทธเจ้าทนเสียงรบกวนของหมู่นกนั้นไม่ได้ จึงหนีจากไพศาลนั้นมาพระพุทธเจ้าข้า เราถามว่าก็นี่เธอต้องการจะไม่ให้ฝูงนกนั้นมาหรือ เธอทูลรับว่าต้องประสงค์เช่นนั้น เราจึงแนะนำให้ทันทีว่า เธอจงกลับไปที่ไพศาล เข้าอาศัยอยู่ดังเช่นเคยมาในสามยาม ในยามสามแห่งราตรีจงประกาศราตรีละสามครั้งว่า สุนันตุเมโพนโตสุสกุณา ดูก่อนนกผู้เจริญทั้งหลาย นกที่อาศัยในไพศาลนี้มีประมาณเท่าไหร่ จงฟังเรา เราต้องการขนขอให้ขนแก่เรา นกละหนึ่งขน อัตโขโสภิกขุภิกษุรูปนั้นจึงกลับไปยังไพศาลสถาน ได้ทำการประกาศดังถ้อยคำที่เราสั่งทุกยาม หมู่นกทราบความว่าภิกษุขอขนภิกษุต้องการขนต่างก็พากันหลีกไปจากไพศาลนั้นแล้วไม่กลับมาอีก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าการวิงวอนการขอยังไม่เป็นที่พึงพอใจของเหล่าสัตว์เดรัจฉาน จะป่วยการไปใหญ่ถึงหมู่มนุษย์เล่า ยังมีเรื่องหนึ่งก็เคยมี บิดาของรัฐปาลกุลบุตรได้กล่าวถามรัฐปาลกุลบุตรด้วยคาถามีใจความว่า พ่อรัฐปาละเอ๋ย ก็คนที่พ่อไม่รู้จักยังมาขอข้าวของกับพ่อมีจำนวนเป็นอันมาก แต่ไฉนเจ้าจึงไม่ขอสิ่งอะไรจากพ่อบ้าง รัฐปาลกุลบุตรได้ฟังจึงตอบบิดาด้วยคาถาประพันธ์ภาษิตว่า คนผู้ขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ถูกขอ คนผู้ถูกขอก็เมื่อไม่ให้ก็ย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ขอ เพราะฉะนั้นลูกจึงไม่ขอพ่อ ขออย่าให้ลูกเป็นที่เกียดชังของพ่อเลยดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรัฐปาลกุลบุตรโต้ตอบกับบิดาของตนเช่นนี้แล้วจะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงคนอื่นต่อคนอื่นเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโภคทรัพย์ ของคฤหัสถ์รวบรวมเก็บไว้ได้ยาก แม้ได้มาแล้วก็ยังลำบากที่จะตามรักษา เมื่อธรรมมีคาถาที่ปรากฏอยู่เช่นนี้ พวกเธอยังมีการวิงวอนมีการขอเขาอยู่บ่อยครั้งหลายครา ว่าขอท่านทั้งหลายจงให้คนและแรงงานจงให้สัตว์พาหนะ และเครื่องอุปกรณ์นานาเป็นต้นว่าโค มีด เกวียนขวาน ครั้นสมเด็จพระพิชิตมารสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสดำริภิกษุชาวรัฐอาฬวีแล้วหวังเพื่อให้เป็นเนติอันดี จึงมีพระพุทธดำรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้สาวกของตถาคตตั้งแต่นี้ไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ สัญญาจิกายะปณะภิกขุนากุ ติงกาลยะมาเนนะสังฆาทิเสโส แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุผู้สร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้ เป็นส่วนตนด้วยอาการขอเอาเองพึงสร้างให้ได้ประมาณในการสร้างกุฏินั้นดังนี้ยาว12คืบ ด้วยคืบพระสุคต กว้างรวมใน7คืบ พึงนำภิกษุทั้งหลายไปแสดงสถานที่ ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงสถานที่อันไม่มีผู้จับจองไว้ <coughs> มีชานรอบหาภิกษุผู้สร้างกุฏิผู้ดี ด้วยอาการขอเอาเอง ในสถานที่มีผู้จับจองไว้หาชานรอบมิได้ หรือไม่นำภิกษุทั้งปวงไปแสดงหรือให้ หรือสร้างเกินประมาณเป็นสังฆาทิเศษดังนี้ ก็สิกขาบทที่6นี้มี อันสาธุชนพุทธบริษัท จะพึงยึดถือเป็นข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ ธรรมดากุฏิมีอยู่หลายชนิด จะเป็นตึกชนิดที่โบกฉาบปูนไว้ภายในก็ตาม ชนิดที่โบกฉาบปูนไว้ภายนอกก็ตาม ชนิดที่โบกฉาบปูนไว้ทั้งภายในทั้งภายนอกก็ตาม ภิกษุทำการสร้างด้วยเป็นช่างเองหรือวานให้ผู้อื่นทำ โดยอาการที่ขอเอาเองหรือขอคนช่วยขอแรงงานขอโค เกวียนและเครื่องอุปกรณ์มีมีดขวานจอบสว่านเป็นต้น ขอเครื่องทับสัมภาระ มีไม้ไผ่หญ้ามุงกระต่ายหญ้าปล้องเป็นต้น ซึ่งเป็นเครื่องอุปกรณ์ในการปลูกสร้างและกุฏินั้น ไม่มีใครอื่นที่จะเป็นบุรุษสตรีคฤหัสถ์หรือบรรพชิต เป็นทายกผู้จะถวายไว้ในพระศาสนา เป็นส่วนอาสาธารณะ ภิกษุผู้จะทำการพึงสร้างให้ได้ประมาณ ให้ได้ขนาดตามพระพุทธบัญญัติคือวัดนอก ฝาผนังยาว12คืบ โดยคืบสุภสุคต กำหนดตามศอกของช่างไม้ยาว8 ศอก1 นิ้ว2 กระเบียด วัดร่วมในฝาผนัง กว้าง7 คืบโดยคืบพระสุคต กำหนดตามศอกของช่างไม้กว้าง4 ศอก1 คืบ4 นิ้ว3 กระเบียดกับ2 อนุกระเบียด และพึงนำภิกษุทั้งหลายไปแสดงสถานที่ ข้อนี้มีอธิบายไว้ว่า อันภิกษุผู้จะสร้างกุฏิ พึงให้แผ้วถางพื้นที่ที่จะสร้างกุฏินั้นเสียก่อน แล้วเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่า กราบเท้าภิกษุผู้เฒ่านั่งกระโยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่าอหังพันเตท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าใคร่จะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้เองด้วยอาการขอเอาเอง ข้าพเจ้าจึงขอสงฆ์ให้ตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ พึงกล่าวเช่นนี้จนครบ3 ครั้งตามกำหนด ถ้าสงฆ์ทั้งหมดจะอุตสาหะ ไปตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิได้ก็พึงไปตรวจ ดูด้วยกันทั้งหมด ถ้าไม่อุตสาหะในหมู่สงฆ์นั้นภิกษุหมู่ใดฉลาดสามารถจะรู้ได้ว่าสถานที่นั้นมีผู้จองไว้หรือไม่ เป็นสถาน ที่มีชานเดินได้รอบหรือไม่ สงฆ์พึงขอสมมุติภิกษุหมู่นั้นให้ไป ทำการแทนสงฆ์ ก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้คือ ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติ ทุติยกรรมวาจาว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆเป็นต้น มีเนื้อความว่าท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นผู้ใคร่จะสร้างกุฏิ อันหาเจ้าของมิได้เองด้วยอาการขอเอาเอง เธอจึงขอสงฆ์ให้ตรวจพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงสมมุติภิกษุทั้งหลายที่มีชื่อนี้และมีชื่อนี้ เพื่อตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุ มีชื่อนี้นี่เป็นญัตติเป็นวาจาประกาศให้รู้ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้ผู้นี้เป็นผู้ใคร่จะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้เอง ด้วยอาการขอเอาเอง เธอจึงขอสงฆ์ให้ตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ สงฆ์สมมุติภิกษุทั้งหลายมีชื่อนี้และมีชื่อนี้ เพื่อตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ ของภิกษุมีชื่อนี้ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงทักท้วง ภิกษุทั้งหลายมีชื่อนี้และมีชื่อนี้อันสงฆ์สมมุติแล้ว เพื่อตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ ของภิกษุมีชื่อนี้ชอบพอแก่สงฆ์เหตุฉะนั้นจึงนิ่งอยู่ เอวะเมตังทารยามิข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ เตหิสัม มะเตหิ หมู่ภิกษุอันสงฆ์สมมุติแล้วนั้นพึงไปณสถานที่นั้น ตรวจดูพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ พึงทราบว่าเป็นสถานที่ผู้จองไว้ พึงทราบว่าเป็นสถานที่ สถานมีผู้จองไว้หรือเป็นสถาน ไม่มีผู้ที่จองไว้เป็นสถานมีฌานเดินได้รอบหรือไม่มีฌานเดินได้รอบ ถ้าเป็นสถานมีผู้ สถานที่มีผู้จองไว้ ทั้งไม่มีฌานเดินได้รอบพึงบอกว่าอย่าสร้างลงในที่นี้ ถ้าไม่มีผู้จองไว้ทั้งมีฌานเดินได้รอบพึงแจ้งแก่สงฆ์ว่าเป็นสถาน ที่ไม่มีผู้จองไว้ทั้งมีฌานเดินได้รอบ ภิกษุผู้อยู่ผู้จะสร้างกุฏิ นั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่า กราบเท้าภิกษุผู้เฒ่านั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าใครจะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้เอง ด้วยอาการขอเอาเองข้าพเจ้าจึงขอสงฆ์ให้แสดงพื้นที่ ที่จะสร้างกุฏิพึงกล่าวขอโดยวิธีนี้จนจบสามหน ภิกษุผู้ที่ฉลาดสามารถจึง ประกาศสงฆ์ให้ทราบโดยยติทุติยกรรมวาจาว่า สุนาตุเมพันเตสังโฆเป็นต้นมีเนื้อความว่าท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุมีชื่อนี้ข้าจะสร้างกุฏิ อันหาเจ้าของมิได้เองด้วยอาการขอเอาเอง เธอจึงขอสงฆ์ให้แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ เพราะถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์ก็พึงแสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิ แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้นี่เป็นญัตติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้ผู้นี้ใครจะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้เอง ด้วยอาการขอเอาเองเธอจึงขอสงฆ์ให้แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏินั้น สงฆ์แสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิแก่ภิกษุมีชื่อนี้ การแสดงพื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุมีชื่อนี้ ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงทักท้วง พื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของภิกษุ มีชื่อนี้อันสงฆ์แสดงแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ โดยลักษณะภาคปฏิบัติดังแสดงมานี้ เป็นวิธีอันภิกษุผู้สร้างกุฏิจะพึงปฏิบัติให้ถูกต้องตามวินัยนิยม เพื่อเป็นความเหมาะสมแก่แบบแผนที่ดี หากจะมีภิกษุสร้างกุฏิด้วยกิริยาที่ขอแรงเป็นต้น ถ้าสาธุชนผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสถาปนาขึ้นในสถานที่อันมีผู้จับจองไว้ ซึ่งท่านกล่าวไขว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่อาศัยของสัตว์ จำพวกเล็ก จำพวกเล็กๆมีมดปลวกหนูงูแมงป่องเป็นต้น หรือเป็นที่อาศัยของสัตว์จำพวกดุร้ายมีช้างม้าราชสีห์เสือโคร่งและหมีเป็นต้น หรือเป็นสถานที่ติดอยู่กับเลือกสวนไรนาสุสาน สถานที่ทรมานนักโทษ และเรือนและโรงเรือนของผู้อื่น หรือเป็นสถานที่พลุกพล่าน <coughs> เช่นอยู่ในย่านชุมชนอยู่ริมถนนหนทางเป็นต้น และที่ซึ่งจะสร้างกุฏินั้นหาชานรอบมิได้ คือเกวียนที่เขาเทียมวัวมา เขาเทียมวัวและมาแล้วตามปกติไม่สามารถที่จะเลี้ยวกลับได้ บันไดหรือพระองค์ไม่สามารถจะหัน กลับพาดได้ไปได้โดยรอบ <coughs> หรือภิกษุผู้เป็นเจ้าการนั้น ไม่ขอให้สงฆ์แสดงสถานที่สร้างกุฏิ ด้วยพิธีสวดประกาศยติทุติยกรรมวาจาก็ตาม สร้างโดยตนเองหรือใช้ให้เขาสร้างจนเกินกำหนด ซึ่งมีกฎห้ามไว้แล้วแม้เพียงเส้นผมเดียว โดยส่วนยาวหรือโดยส่วนกว้างก็ตามต้องอาบัติทุกกฎ ทุกประโยคที่ทำ ยังอิฐอีกก้อนหนึ่งจะพึงถึงความสำเร็จต้องอาบัติทุลใจ ครั้นอิฐก้อนสุดท้ายถึงความก่อสร้างเสร็จสิ้นลงตามจิตจำนงของ กาลกะภิกษุผู้สร้าง ต้องอาบัติสังฆาทิเศษโดยไม่ต้องสงสัย มีปริยายดังวิสัชนามา ตั้งแต่ต้นจนอวสานด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการละฉนี้